哎，这边你要去哪里呢？
ว่าจะไปธนาคารซะหน่อยอะค่ะ วันนี้มีเรื่องต้องใช้เงินสดแต่ว่าไม่มีเงินสดเลย ต้องไปธนาคารแหละ
嗯，好吧，好吧。
สวัสดีค่ะ ต้องการทำอะไรคะ
มาแลกเงินค่ะจากเงินดอลลาร์ฮ่องกงเป็นเงินไทยค่ะ
ได้ค่ะ รบกวนขอบัตรประชาชนและกรอกฟอร์มนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
rate อัตราจะเป็นตามนี้นะคะ
สกุลเงิน
钱币、
เงินหยวน
人民币。
Welcome to ACU Pay Chinese Room.
哎，这边你要去哪里呢？
ว่าจะไปธนาคารซะหน่อยอะค่ะ วันนี้มีเรื่องต้องใช้เงินสดแต่ว่าไม่มีเงินสดเลย ต้องไปธนาคารแหละ
嗯，好吧，好吧。
A few moments later.
嗯，怎么回来这么快？换完了？
เสร็จที่ไหนกันล่ะพี่ลิเดีย เป็นมีแต่เงินดอลลาร์ฮ่องกงอะสิ หยิบกระเป๋าตังค์มาผิด แล้ววันนี้ต้องใช้เงินสดด้วย
嗯，哎，我知道有个地方，我带你去换。走。
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องการทำอะไรคะ
มาแลกเงินค่ะจากเงินดอลลาร์ฮ่องกงเป็นเงินไทยค่ะ
ได้ค่ะ รบกวนขอบัตรประชาชนและกรอกฟอร์มนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
rate อัตราจะเป็นตามนี้นะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
โห ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าแลกเงินมันจะง่ายขนาดนี้
对啊，
เอ๊ะ พูดถึงแลกเงินวันนี้เรามาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสกุลเงินกันดีกว่าค่ะ
好啊好啊，
จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
那我们开始吧。
สกุลเงิน สกุลเงิน
钱币，钱币，
เงินหยวน เงินหยวน
人民币，人民币，
เงินบาท เงินบาท
泰铢，泰铢，
ดอลลาร์สหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐ
美金，美金，
เงินเยน เงินเยน
日元，日元，
ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์ฮ่องกง
港币，港币，
เงินวอน เงินวอน
韩元，韩元，
ดอลลาร์สิงคโปร์ ดอลลาร์สิงคโปร์
新加坡元，新加坡元，
ดอลลาร์บรูไน ดอลลาร์บรูไน
文莱元，文莱元，
ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์ออสเตรเลีย
澳元，澳元。
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคำศัพท์ใน EP นี้จำกันได้หรือยังเอ่ย เพื่อนๆลองไปฝึกกันเยอะๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ รับรองว่าจำได้แน่นอน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนรู้คำศัพท์ไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เจอกัน EP หน้าค่ะ
拜拜。